เอาพี่นายก็ไปแล้วสบ มาเบิ่งยกสะดุ้งพี่น้อง มาจ้า มาเบิ่งยกสะดุ้งจ้า ฝนตกมันสิถืกบ่ มื้อนี้วันที่ 30 31 เด้อจ้า มื้อนี้วันที่ 31 จ้า เดือนนี้มี 30 บ่ โอ้ มื้อนี้วันที่ 30 แต่ว่าคลิปอาจสิได้ลงวันที่ 31 พุ้นละ เออ วันที่ 1 พุ้นละ เพราะว่ามันบ่ายแล้วเนาะจ้า ส่วนสิไปตัดต่ออยู่ คันลงทันก็สิโทรลงมื้อแลงจ้ะ มาเบิ่งฝนตกจ้ะ มาเลยลงพากันลงมายกปลา สิมีบ่ ตกแฮงอยู่ แต่ว่ามันบ่ทันลวงห้วยลวงฮ่องเนาะพี่น้อง บ่คือทางห้วยใหญ่เขาเจ้าจ้ะ อันนี้ห้วยบ้านจ้ะ สิมีบ่ สงสัยปลาย่านกล้องจ้ะ ปลาย่านกล้องแล้วพี่น้อง ปลาย่านกล้อง ลืมฮ่มนี่แหม ยืกโลด จัก นั่นเด้ นั่นเด้ เอ้า โอ้ ทู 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 สองจ้า สอง ได้สองตัวจ้า ตัวสวยๆ จ้า ตัวสวยๆ
สองตัว สองตัว ตัว สองตัว
ลืมเอาฮ่มลงมาเบิ่งแนวกั้งบัดนี้ ปลาบ่อนเฮือน้ำฝนย่อยก็บ่จัก
มา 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 มา
อันดิ อันดิ รอด
ปลานี่กระป๋องหน่อย ปลาติดเรียบแห้ง
<laughs> โอ้ย จะแม่นลืมเอาถือฮ่มคักแน่ ว่าสิฟ้าวมาแล้วก็สิอันส่วนขึ้นไปพุ้นว่าซั่น
ต้องถืออยู่ คันเฮาสิไป มันแห้งแล้วจ้ะ กำลังสิเริ่มแห้ง กลับขึ้นมาจากทางนี้บ่ กลับมาบ่ ทางนี้สิเป็นแบบ
ต้นปลาบ่อนนี่นี่
คือบาทก็ ปลาบ่อน
ปลาบ่อนอยู่ มาไกลสะดุ้งบ่
ปลาบ่
บ่มาพี่น้อง
มามามา ป่าเตรียม
ติดอะไร
นั่นไง
ได้ตัวหนึ่งจ้ะ
เกิดหนึ่งตัว
ได้ปลากระเดือดจ้ะพี่น้อง
ตัว บ่อนนี่โค้งอย่างเงี้ยเนาะ
แต่เก่าฟังนั่นตัวถือดี
อืม
ขาสะดุ้งเป่าโอ้ยดึกเดียงด่างไปสั่นไปเฮ็ดมื้อน่ะ ตัดออกอันเฮ็ดใหม่ตั้งว่าอันนั้นขามันนั่นบ่มันแข็งขาแข็งขาอันนั้นขายาวกว่ากัน ก็เลยเฮ็ดใหม่เปลี่ยนขาใหม่ออก เปลี่ยนสองขาพู้นว่ามื้อนั้นคือเด้งตึกตักตึกตักดีแท้
ที่นี่ข้างหลังป่าเที่ยวดีกว่ากันบ่วะ
จ้ะ
มันเที่ยวดีกว่ากันเนาะ เอาลง เจ๊กเจ๊กลงหอนี่ ว่างเปล่าแล้วพี่น้อง จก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 ของนี้เลย จกจกเลยนะ
มาแล้ว มาแล้ว พุ่น เสียบอยู่พุ่น นี่เด้ นี่เด้ ปลากระเดิดตัวหนึ่ง ปลาขาวตัวหนึ่งจ้ะ ปลาขาวปอก ปลาขาวน้อย ไข่ฉันนี่ล่ะ ตัวน้อยๆ จั่งซั้นก็ได้ แต่ว่าเขาพันธุ์น้อยเนาะ บ่แม่นปลาขาวเก๋ ปลาขาวใหญ่ ขาวน้อยจ้ะ ใส่เด็ดหัวพร้อม ฝนก็ยังตกอยู่พี่น้องเอ้ย ฟ้าก็ฮ้อง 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 จกจากใบบัว จกจากใบบัว ปิ่นปื้บพี่น้อง ได้หนึ่งตัว ปลาซิวเขา ปลาซิวเขา ปลาซิวใหญ่ ตัวหนึ่งจ้ะ
แล่นวนอยู่ เห็นบ่ นั่น
สวบนั่น
แล่นเขาดิ ปลาลูกคอกเด้นั่น เห็นบ่ ยุบๆ อยู่นั่น นั่นแล่นสวบวนอยู่ สิหมู่นั่นล่ะ หมู่ที่เฮานั่น นั่นล่ะ อันยุบๆ กันนั่นเฮา
เน่า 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 หนึ่งตัวจ้ะ อู้ ตุ๊ตุ๊ตุ๊ ปลาเหลือง
ตัวนึง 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 ตัวนึงจ้า ปลาขาว ขาวใช่
บ่อนอยู่ไกลละ โอ้ย บ่อนบ่ทันฮอด บ่ทันฮอด เต้นคาบเลย
หยุดจับ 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 ไปมากๆ
มันน้ำลง ป้าว่ามันสิได้กว่าอันนี้นะ เพราะว่าน้ำมันไหล เนี่ย บ่อนอยู่ในกอบัว
อ้าว บ่มีหยัง มันสิได้เข้าบ่ สิได้ไปหม่องใหม่บ่ แต่ว่าบ่อ้วน
อุ๊ย ตุ๊ดตุ๊ด ปลาซิวก็ได้ ได้ปลาซิวเข้าสามสี่ตัวเลยพี่น้อง แล้วก็ปลาเข็งแม่หนึ่งจ้า ลืมฮ่มพี่น้อง ลืมฮ่มมากั้งโทรศัพท์ ได้เอาถุงยางกั้งจ้ะ คิดว่าสิมาก็มาโลด บ่เบิ่งบ่รอเบิ่งหยัง ลืมคักแน่ ฮ่มก็มี มาก็บ่ซ้ำเลยจ้ะ ชมบรรยากาศในห้วยจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิไปต่ออยู่ ไปต่อเบิ่ง คันมันได้ก็สิยก แล้วก็ถ่ายต่อจ้ะ ถ้าบ่ได้แล้วเฮาก็สิเซา แห้งแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงจ้ะ น้ำก็สิเต็มไฮ่เต็มคันกันนี่ล่ะ ถืกบาดเดียวบ่ติ คือจะมาซ้อน้ำดีนี่ จะมาซ้อน้ำดีแท้ มาทำแม่ป่า เออ ฮ่มหัก <laughs> อันนี้หักพี่น้อง แนวกอมัน หักออกเลย นี่ ปล่อยหัวขวน ฮ่มแม่ป้าสะลอหักว่าซั่น หลานว่า <laughs> หักกะซ้ำถอยหลัง หักกั้งโลดว่าซั่น มันกั้งไปหาหมู่อยู่จังหน้า กั้งไปโลดว่าซั่นนะวะ เอ้า มันบ่มีปลาบ่เหรอ อุ้ย ปลาซิวเต้น แม่น น้ำมันเขาจะลงมา มาไต่มื้อแลงบอกพ่อใจดุงมาเบิ่งอันนี้นะ เออ มันบืน ปลาบืนมื้อแลงเนี่ยนาง อันร่องก็มีเด้ พุ่นน่ะเบิ่งปลาซิวดู พุ่นเห็นบ่
มันก็ขึ้นไปนำพุ่นล่ะ น้ำเต็มร่องบ่ บ่
บ่เต็ม แต่ว่ามันมี มันเกี่ยกันไป เหมือนมันต่อกันแหม
แต่ว่าเฮาตั้งบ่ได้ดอกเนาะ
บ่ มีตั้งแต่มันลงพุ่นน่ะ อันหัวเฮือนแม่น้อยสีดา ฮะ เออ คันเฮาบ่ลงหม่องเฮาเคยลง ไปตั้ง เออ บ่ได้เอาผ้า มื้อหน้าสิได้มาย่างเลาะเบิ่งถือผ้ามาถางไว้ น้ำมาไปลัดปลา เอา บ่ตื่นบ่เต้นน้ำเลยตัวนี้ ปลาบ่แล่นพี่น้อง ฝนก็ตกอยู่เด้ มันเป็นน้ำฝนตก ฝนเซาแดดออกบ่ ปลาเขาสิแล่น น้ำไหลจอกๆ อยู่ทางข้าง ยกบาดนี่ก่อน บ่มี บ่แล่นติ ปลาบ่แล่น หันมาเบิ่งน้ำทางนี้ ปลาต้องแล่นสิ อันนี้แล่นน้ำ มีน้ำติ นี่พี่น้อง ปลาล้นน้ำ ปลาซิวปลาหยังเต้นโดด แต่ว่าปลาคือบ่แล่นวะนี่ล่ะ ปลาคือบ่ซ้อน้ำ แต่เก่าคันน้ำลงจั่งซี้ น้ำใหม่นี่ปลาสิซ้อ นี่ปลาซิว มีแต่ปลาซิวโดดเนาะ พุ้นน่ะ ปลาซิวโดดอยู่ ปลาซิวโดด โดดอยู่หม่องปากท่อ เบิ่งปลาซิว โดดเต้น สำรวจหนทางไหม เออ ไปพุ้น ไปเบิ่งสำรวจหม่องอันคู่อัน
ที่ไปถึงทางด้านเอว
เออ ที่ไปเบิ่งพุ้นเลย อันโดด ปลาซิวโดดแล้ว ปลาซิวนั่นน่ะ เห็นว่าโดดต้องแดงต้องแดงอยู่ น่ะ เห็นปะ
พยายามบืนไปน้ำน้ำ
เออ มันเห็นน้ำขึ้นว่านั่นเห็นนะ โดดต้องแดงต้องแดงอยู่ พุ้นน่ะ
มันขึ้นไปอยู่
แต่ว่ามันบ่หลาย มันน้ำมาใหม่ หัวแต่มาฮอดเนาะ น้ำหัวแต่ลง ไปต่ออีกพี่น้อง โอ้ย น้ำปลาซิวโดด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ปลาโดด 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 ปลาซิวพี่น้อง สิไปหม่องใหม่ละจ้ะ ย้ายหม่อง น้ำกำลังลงมา